สวัสดีท่านผู้ชม มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะ ทีมงานเราทำถึงไหนแล้วเนาะเมื่อวานเนี่ยผมกลับซะก่อน
เฮ้ยระวังรถนะ
เราเลี้ยวก่อนแล้วกัน เอ้าทีมงานกำลังทำงานอยู่ทุกท่านเลยโอ้จอดรถยังเป็นระเบียบเลย
ระเบียบเลยเก๋
อืมตัวนี้ไม่ระเบียบเนี่ย อะไรนะมันเอาขามาใส่ป่ะ
ดูกับมันเลยเอามาเลยค่อยเมื่อวานนี้คุณลืมมันนี่เหรอ
อืมเจ้าลืม
กุญแจมันอยู่ไหน
กุญแจมันก็หายแล้วดิมาถึงแล้วทุกท่านอืมซ่อมเสาเก่าสวัสดีครับเออเอาเสาเก่าปลุกชีพขึ้นมาใหม่
บ่ยบ่ถิ่มเขาก็
เออนี่เสานี่ทำการรีโนเวทใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเออ
เนี่ยเมื่อแต่มันไม่ว่ากันมัน
อืมจริงๆมันน่าจะตรงอะไรตามหลักความจริงอ่ะมันน่าจะตรงบัญญัติในอนาคตรางวัดอะไรค่อยว่ากันเนาะค่อยตกลงกันใหม่อีกเทื่อนึงเอาเป็นจังไดที่มันคือมันคือโค้งแล้วนี่
เออ อืมจังว่าแหละ
เออมันหรือว่ามันอาจจะโค้งจริงๆก็ได้เราก็ไม่รู้นี่ท่านเห็นไหมมันสเกตมันโค้งมันไม่ได้ตรงเลยพี่น้องตามเสาเก่าของมันโค้งนะเออในอนาคตค่อยว่ากันใหม่ <coughs> อ่ะผมก็ซื้อลวดหนามมาเพิ่มนะท่านหนึ่งม้วนนะฮะวิ่งมาจากกุสุมานเลยทุกท่านเลยซื้อลวดหนามมาหนึ่งม้วนเอ้าอู้เอาไว้แค่นี้อืมซื้อมาหนึ่งม้วนเอาท่าน จิ สวัสดีหรือยัง อย่าดูเยอะนะโทรศัพท์นะ เข้าใจไหม โทรศัพท์นะอย่าดูเยอะนะ จะไม่สบาย อันนี้เห็นไหม ประตูกันผลักนะท่าน ถ้าสมมติว่าจะคุยกับคนข้างนอกก็สามารถคุยได้โดยที่ไม่ได้เปิดประตู อย่าเอาผมจะเอามือไปจกเปิดไม่ได้นะท่านนี่ เออ เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้ นะ มันจะล็อกตัวนี้เอาไว้อยู่ ครับ เขาเรียกว่าระบบ safety โมจิสามารถเปิดประตูแง้มไว้แบบนี้ได้ นะ โดยที่แบบเราไม่สามารถผลักเข้าไปได้ นะ เดี๋ยวผมจะเปิดเอาเครื่องมืออุปกรณ์ นะมาลุยงานต่อแล้วท่าน อืม กินข้าวหรือยังจิ ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเหรอวันนี้นะ นี่ เดี๋ยวลุงนายจะบอก อย่า อันนี้นะ ไปแล้วทุกท่านเลย เออ บ้านน้อย อืม ดูพี่น้องเอ้ย <laughs> ธรรมดาแหละ มีบ้านมีเด็กก็สิประมาณนี้ละ บ้านมีเด็กน้อย เออ บ้านมีเด็กก็จะมีขนมมีอันนี้นิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเอาเครื่องไม้เครื่องมือออก เอาเครื่องไม้เครื่องมือออก อืมสมบัตินี่กองมหาศาล วันนี้ก็ทำรั้วนะท่านหวังว่าน่าจะเสร็จนะวันนี้ หวังว่าจะเสร็จ จะตั้งรั้วตรงนี้นะท่าน โอ้ แบบนี้ก็ยังสิขึงเชือกอยู่ดิ ฮะ เพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ขึงดิ คันขึงนี่มันสิเป็นอะไรบัดนี้มันสิตัดพี่มาพี่เลยบ่ อ๋อ อ๋อ แต่เก่าเนี่ยที่ของคุณพ่อเนี่ยมันไป ถึงต้นโน้นเนาะ อ๋อมันสีมันสีตรงไปพุ่นตอนแรกนะ มันมันไม่ได้ว่าหน้ากว้างหลังแคบ หน้ากว้างสำคัญ แต่ก่อนนะแต่ว่าจะแบ่งขายสองพันดิ เออ คุณพ่อบอกว่าแต่ก่อนนะที่ของคุณพ่อเนี่ยมันก็จะตรงจากข้างหน้าเนี่ย ตรงไปนี่แหละนะท่านนี่ตรงดิ่งไปนี่ ไม่ได้เลี้ยวแบบนี้ แต่เนื่องด้วยสมัยก่อนแบ่งขายไปแล้วสองพันบาท มันก็เลยแหวงมาทั้งพี่ เออเอาเงินคืนเขาบ่ได้บ่ บ่ได้เนาะ <laughs> บัดนี้เอาสองหมื่นดิ จากสองพันเป็นสองหมื่นจ้ะดิ
ว่าอย่างไม่พ่อแพ้กูเลย
เขาถมเขาถมงามแล้วที่ขอคืนบ่ได้เนาะ
ท่วมแล้ว
เอาทุกท่านเลย สรุปกันที่ของคุณพ่อเนี่ยมันอ้อมๆแบบนี้ละโค้งๆแบบนี้มาอย่างที่มันไม่สามารถตึงเชือก จากพุ่นมาพี่ได้ คันตึงจากพุ่นมาพี่ก็ ในอนาคตถ้าเกิดเขาอ่ามารังวัดอย่างคักๆล่ะก็ ค่อยว่ากันเนาะ ค่อยคุยกันใหม่อีกเทื่อนึงเป็นยังไงจังได เออ เออเอา นี่จากเสานี่บ่ขึงเชือกไปหอดเสานี้เนาะ เออเหลืออีกประมาณ สามสี่เสาเนี่ยละเฮาเหลืออยู่บ่เสาเฮานะ พอได้อยู่เนาะถูๆไทยๆเอา มันมันสิหักอยู่บ่ตัวนั้นนะ นึกว่ามันสิหักแล้วก็เอาให้มันหักแล้วก็เอาตัวใหม่ยัดใส่ เออโยกให้มันอันนี้ซะเนาะอืมเสามันนานแล้วทุกท่านมันก็เลยเอียงแต่ก่อนมันก็ตรงอยู่แต่ไปมันมามันเอียงไปเอียงมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวบ่เกี่ยวเสียจังซี่
อ่ะ
เอามันดีหรือยามัน
หนึ่งสองสามสี่ประมาณอีกสี่ต้นพอดีคุณพ่อเอ้ยเอามีสี่ต้นพอดีนะอีกสี่ต้นพอดีเลยขึงเชือกแล้วก็เจาะเลยอย่าลำไรมันยืดเยื้อมาหลายมือแล้วเอาให้แล้วซ้ำมือนี้นะเฮ็ดรั่วนี่ <coughs> โอ้ขนมเข้าไปกินแล้วข้างในแล้วขนมข้างในก็มีอยู่
หมดให้หนู
ขนเข้าไปอีกแล้วขนมพี่น้องเอ้ยสองร้อยบ่คำคุณพ่อว่านะ <laughs> เฮ้ยแต่สิมีลูกนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยกินขนมบนมือนี่ดิเจ้าของทีพนนะขี่กายไปกายมาอยู่เอาอันนี้คือต้นไม้ที่คุณพ่อปลูกหลังจากทำรั้วเสร็จโอ้ยปลูกให้มันหลายรถต้นไม้นี่แถวโมนี่ปลูกริมรั้วเลยเออปลูกต้นทั่วก็ได้นี่ริมรั้วนี่ให้มันขึ้นตามลวดน้ำไปเลยถั่วผักยาวเออดูน้ำดีนะท่านตรงนี้นะคือสิได้กินหมากอยู่ดอกเบิ่งแล้วบักม่วงฝรั่งนี่บักฮุ่งนี่คือสิได้กินหมากอยู่พ่อของหยังอยู่ใกล้น้ำอยู่ใกล้บ่อของน้ำนี่ติดอยู่เออนี่ต้นไม้ที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะนี่ก็ต้นกล้วยนะติดอยู่ทุกท่านเลยไม่มีปัญหาแล้วก็บตุยนี่อ่ะโอเคฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับผม